สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับของดีอีสาน by ครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ สงครามไทยกัมพูชา จะมีมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงกัมพูชาแตกแน่ท่านผู้ฟังครับ เผยคำทำนายหลวงปู่ศิลาสงครามไทยกัมพูชา จะมีมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซง เผยคำทำนายของหลวงปู่ศิลาสงครามไทยกัมพูชา จะมีมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซง หรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้น ของสงครามโลกครั้งที่สาม เชื่อว่าหลายคนต่างก็ภาวนาไม่อยากให้มันเกิดแน่ๆว่าแต่ทางฮุนเซนจะรู้หรือเปล่าว่าทางไทยเขารู้ล่วงหน้าว่าสายลับของเราอย่างหลวงตาสุด คงไม่ได้บอกเรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะตอนนี้ก็คงกินหรูอยู่สบาย ใช้ชีวิตสไตล์พระไฮโซอยู่ในเขมรแล้ว ทั้งนี้ทางหลวงปู่ศิลาได้ออกมาเผยถึงอนาคตของสงครามระหว่างไทยกัมพูชาเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า ทั้งสองประเทศจะมีการรบกันอีกจะรบกันประมาณเจ็ดวันเจ็ดคืน ทำนั่นทำนี่พลิกไปพลิกมาไม่จบไม่สิ้นสักที เพราะมีประเทศที่สามเข้ามาช่วยก็อาจจะหยุดพักรบกันชั่วคราว ทุกอย่างอยู่ที่การเจรจาพูดคุยของทั้งสองฝ่าย สำหรับระยะเวลาการรบกันเจ็ดวันเจ็ดคืนนั้น ทางหลวงปู่ศิลาได้ระบุเอาไว้ชัดเจนว่า หากเกิดการปะทะขึ้นมาอีกครั้งจะมีระยะเวลาประมาณเจ็ดวัน ซึ่งถือเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะยาวสำหรับการปะทุประทะ ในยุคปัจจุบัน และลักษณะการรบจะมีการพลิกไปพลิกมาไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด ประเด็นสำคัญที่สุด จะมีการเข้ามาแทรกแซงจากประเทศที่สาม อย่างสหรัฐอเมริกาและจีน เพราะเป็นประเทศมหาอำนาจ ซึ่งถ้าหากเป็นสหรัฐอเมริกา จะเข้ามาในฐานะเป็นพันธมิตรของไทย หรืออาจจะเข้ามาในฐานะผู้ไกล่เกลี่ย หากเป็นจีนก็จะเข้ามาในฐานะที่มีอิทธิพลกับกัมพูชา ทั้งนี้การที่ประเทศมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงนั้นอาจจะทำให้สถานการณ์บานปลายและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น สุดท้ายทางหลวงปู่ศิลาได้บอกว่าการรบกับกัมพูชาจะไม่จบลงอย่างง่ายๆ ตราบใดที่ประเทศกัมพูชายังไม่เสียหายยับเยิน ถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ทางฝ่ายกัมพูชาจะเป็นคนเข้ามาขอเจรจากับไทยเอง หลวงปู่ศิลาท่านได้เล่านิทานเผยคำทำนายจุดจบของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา พระราชวัชธรรมโสพล ศิลาสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ได้เล่านิทานตำนานปราสาทเขาพระวิหาร และจุดจบของปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ต่างวาระแต่เหมือนกันทั้งสามวาระดังนี้ วาระที่หนึ่ง สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดสวนธรรมปิติ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ธรรมอุทยาน บ้านแก่เป๊ะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยในวันนั้นมีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางเข้ามากราบสักการะขอพร กับพระราชวัชธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโทอย่างเนืองแน่น และก็ยังมีทหารกล้าที่รอดจากระเบิด สังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่สาม ได้เดินทางเข้ามากราบสักการะถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลา โดยหลวงปู่ศิลาได้เมตตามอบเหรียญขุนแผนยอดขุนพล ให้ไว้พกติดตัวเพิ่มอีกเหรียญ และหลวงปู่ยังได้มอบวัตถุมงคลให้ทหารอีกนายที่อยู่กองพันเดียวกัน ที่คานเข้ามารับวัตถุมงคลจากมือหลวงปู่ไว้เป็นสิริมงคลด้วย วาระที่สอง เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเก้า เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ที่วัดสวนธรรมปิติ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแก่เป๊ะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ พระราชวัชรธรรมโสพล ศิลาสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ ในพิธีทอดผ้าป่าต้นไม้โดยมีพลโทบุญศิลป์พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานกรรมการดำเนินงาน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และก็ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์พุทธศาสนิกชนและสื่อมวลชน ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงโดยเฉพาะ เอฟ ซี ท่านแม่ทัพกุ้ง ที่มารอถ่ายรูปกับแม่ทัพกุ้ง วาระที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดสวนธรรมปิติ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแก่เพชร ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วิทยาลัย การทัพบก นำโดยประธานบทบ หกสิบเก้า พร้อมด้วยคณะ ให้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานแม่ บ้านตำรวจ แล้วก็รอง ผู้อำนวยการสำนักงานแพทย์ทหารกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทีมงานรักตา และแม่บ้านตำรวจร่วมจัดกิจกรรมโครงการ สายตาใส ใจอาสาถวายหลวงปู่ศิลา ด้วยการจัดบริการตรวจโรคตามอบแว่นสายตาเวชภัณฑ์ให้กับประชาชนฟรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ทำการตรวจวัดสายตาและแจกแว่นตาฟรีให้แก่ประชาชน ที่มาต่อคิวจำนวนมาก โดยในวาระที่สามนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เมตตาเล่านิทานให้พุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะเป็นภาษาอีสานว่า ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งฝ่ายปราสาทเขาพระวิหาร หลายองค์ที่เคยปกปักคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำ มีสื่อเป็นภาษาเขมร ต่างก็ซอยกันคุ้มครองคนดี โดยหลวงปู่ศิลาได้แผ่เมตตาจากเทพต่างๆ จากชั้นต่างๆ ขอความเมตตา ทุกชั้นฟ้าทุกวิมานให้ช่วย เพราะตัวหลวงปู่ไม่มีอะไรขลัง ต้องอาศัยให้ท่านช่วย ทุกองค์ก็รับปากจะช่วย ยังบอกว่าทหารไทยสู้ได้แค่มารฮุนเซน หลวงปู่ศิลายังได้เมตตาเล่าตำนานอีกว่าเป็นภาษาอีสานว่า แรกๆต้นต่อของกัมพูชาสื่อพ่อใหญ่ทอง ได้ไปเรียนของดีจากพระฤาษีทางลาว เลยไปได้นาคเป็นเมียสื่อสุคนท่า พอเรียนศาสตร์และก็ศิลป์เสร็จแล้ว เลยพาเมียกลับกัมพูชา ได้ลูกได้เต้าหลายคน มีลูกคนหนึ่งสื่อพญาละแวก มีนิสัยคดโกงอยู่ตลอดเวลาได้ขอพรพ่อไปตั้งเมืองใหม่อยู่บนยอดเขา ต่อหน้าดีแต่บ่ถึงหน้าที่ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกับฮุนเซน เหมือน กับเลียนแบบกันมาเลย พอไทยเผลอก็แอบ มารบแถวจังหวัดตามแนวชายแดนของไทย เบิ่งสถานการณ์แล้วเชื่อว่าเขมร เชื่อใจเขมรบ่ได้ ทหารไทยบ่ได้ตอบโต้ยิ่งวางระเบิดเพิ่ม ฮุนเซนนี่เป็นพญามารผู้ใจบาป ส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อยๆมีไต่เมืองบาดาลของกัมพูชานี่เพิ่นส่งสารมาบอก พ่อแม่เอ้ยทำ จังไดก็สิ ให้มีการเลิกสู้รบ ก็น่าจะทำให้กัมพูชานี่พังย่อยยับไปครึ่งประเทศ กัมพูชาจึงจะยอม หยุดและก็เศร้ายั่วยุคนไทย ท่านผู้ฟังครับ หากกัมพูชาไม่ พังย่อยยับไปครึ่งประเทศ กัมพูชาก็คงจะไม่ยอมหยุดยั่วยุประเทศไทย ทีนี้เราไปย้อนดูในเรื่องของคำสาป คำสาปบรมันที่ยังหลอกหลอนตระกูล ฮุนเซน กับภารกิจลับที่ล้มเหลวในการปลดคำสาป มีนักวิชาการได้หลายท่านนะครับได้ออกมาพูดถึงว่าแม้จะไม่เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำหรือคุณไสยก็ตาม เพราะเติบโตกับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์แต่บางครั้งก็อดตั้งคำถามครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเรื่องราวบางอย่างสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดเช่นคำสาปบรมัน คำสาปบรมันคำสาปของโบราณที่ยังคงสะท้อนผลให้กับกัมพูชาในยุคใหม่ และอาจจะเชื่อมโยงโดยตรงกับเหตุการณ์ ฟ้าผ่าที่นครวัดเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีก่อนในช่วงของปลายราชวงศ์พระนคร อาณาจักรขอมโบราณมีสมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า หรือพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของเชื้อสายสุริยวรมัน ซึ่งเป็นผู้สืบสันติวงศ์จากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์ผู้ที่รวบรวมอาณาจักรอย่างมั่นคงและผู้สร้างคำสาป พระเจ้าชัยวรมันที่เก้านี่ทรงครองสิริราชสมบัติจากปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถูกล้มอำนาจโดยชายธรรมดาผู้หนึ่ง ที่มีชื่อว่าแตงหวาน ผู้ที่รวบรวมกบฏชาวบ้านเข้ายึดอำนาจและตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ในนาม พระเจ้าต่อช็อก ไพแอมหรือสมเด็จพระองค์ชัยพระเจ้าแผ่นดินแห่งเมือง พระนครหลวงกัมพูชา มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ที่ครองราชย์ในช่วง ปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนได้สร้างคำสาปเอาไว้ในศิลาจารึกว่า ผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลานจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครอง ถูกล้างผลาญเผ่าพันธุ์ไม่พัฒนา ไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้และจะเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำสาปนี้ถูกเชื่อว่าเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่แตงหวาน ก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์และหลังจากนั้นประวัติศาสตร์กัมพูชา ก็ดูเหมือนตกอยู่ในวงจรคำสาปซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ็ดข้อแห่งคำสาปวรมัน หนึ่ง ผู้ถูกสาปจะถูกทำลายจนสูญสิ้นด้วยลูกหลานของวรมัน สอง ผู้ถูกสาปจะอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นเสมอ ถูกสยามและฝรั่งปกครอง สาม ผู้ถูกสาปจะเข็นฆ่าล้างผลาญกันเองตราบชั่วลูกชั่วหลาน เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคเขมรแดง สี่ ผู้ถูกสาปจะต้องเป็นทาสของผู้อื่นตลอดไป ห้า ผู้ถูกสาปจะต้องเผชิญกับหายนะและภัยพิบัติทางธรรมชาติ หก ลูกหลานของผู้ถูกสาปจะไม่มีวันรบชนะลูกหลานของวรมัน เจ็ด ผู้ถูกสาปจะล้าหลัง ไร้ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา และสมเด็จฮุนเซนที่มาจากนรกรู้จักคำสาปนี้หรือไม่ แน่นอนว่ารู้ เพราะเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพิธีลึกลับกลางปราสาทนครวัด ที่ถูกอ้างว่าเป็น พิธีถอนคำสาปวรมัน โดยมีคนแต่งดำแปดคนเป็นตัวแทนทิศ ทำพิธีกรรมซับซ้อนโดยรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเครื่องสังเวยและวัตถุประกอบพิธีมากมาย แต่เพียงสามวันถัดมาวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดฟ้าผ่าลงกลางปราสาทนครวัด ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามรายและบาดเจ็บอีกสามสิบรายโดยผู้ตายทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชา นี่คืออาถรรพ์หรือคำเตือนจากคำสาปโบราณ เรื่องไม่จบที่นครวัดยังมีข้อมูลว่าคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันยังฝังอยู่ในปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาเมืองโตดและปราสาทตาควาย ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ของประเทศไทย คำสาปวรมันนี้เองทำให้สมเด็จที่มาจากนรก และ คนพรรคตระกูลฮน พยายามสร้างภาวะกำลังทำให้กัมพูชาพังอาจขึ้นมา ให้ยิ่งใหญ่เหมือนอาณาจักรขอมโบราณ จึงต้องสอน ถอดถอนสลักคำสาปเหล่านี้ก่อน โดยไม่สนใจว่าปราสาทขอมโบราณเหล่านี้ ไม่ได้เป็นของกัมพูชา แล้วตั้งอยู่ในแผ่นดินไทยมาช้านานแล้วก็ตาม นั่นคือที่มาของการที่พยายามเคลมปราสาทตามเมืองธม และอีกหลายปราสาทที่อยู่ในดินแดนไทย เมื่อมาเพื่อที่จะมาแก้คำสาปต่างๆเหล่านั้นท่านผู้ฟังครับ เรื่องคำสาปจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ตาม แต่เราก็เห็นได้ชัดว่า เขมรก็ยังอยู่ในเรื่องของโดนคำสาปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ